รู้แหละ แต่อยากให้มันมีรากไทรมีแบบ อะไรอะไรแบบละมุนละมุนอย่างงี้นะ นะเดี๋ยวแกโจทย์ก็มาบอกว่าอ่ะเปิดหูอ่ะเปิดหูก็ต้องคว้านหูปุ๊บซ้อนนิดนึงอ่ะแต่เมื่อกี้นี่จอนหนาไปไหม ไม่หรอกแต่แกก็ไปใส่ที่คาดผมเปิดขึ้นอีก ก่อนหน้านั้นแกจะใส่ที่คาดผมเปิดขึ้นแล้วมันจะเป็นพองๆขึ้นอย่างเงี้ยแล้วดูแกรู้อาจจะไม่สวยแกก็เลยอยากเอามาซอยออกนิดนึง แล้วก็จัดให้ เออนะในราคาห้าสิบบาท อ่ะก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจคุณยายนะ <laughs> เราก็คุยกับยายว่ายายจะเอาทรงแก่ไปไหน ทำไมต้องทำทรงให้มันเข้ากับวัย อยากแก่มากรู้ถึงเราจะแก่แล้วก็ทำทรงที่แบบไม่ต้องแก่ก็ได้ไหม มันก็ไม่ได้ว่าวัยรุ่นจ๋า มันก็เป็นทรงแบบ ก็ได้อะแต่ถ้าเกิดว่าแกจะทำทรงบ๊อบ บ๊อบทุย รักซอยแต่ผมแกดัดมาไง ซึ่งมันก็ไม่ได้ มันก็ต้อง ให้มันเป็นแฟบลงนิดนึง เพื่อจะได้ไม่ต้องขยองของแข็งเพื่อจะไม่ฟูอะไรประมาณนี้ เอานะ เสร็จแล้วตัดเสร็จแล้วแหละ ตามนั้นเลยตามที่เห็นเลยนะ อาจจะชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณสี่ร้านโนใจที่อยู่ด้วยกันนะคะ ก็ไม่ได้มานั่ง พูดคุยอะไรอย่างนี้ อ่า นานแล้ว เนาะ ก็โอ้ยจะบอกว่าภารกิจเยอะแยะมากมายนะ ช่วงนี้คอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้เข้าปล่อยรกร้างว่างเปล่าไว้เลย นะ เพราะว่ามันไม่เหมือนตั้งแต่เริ่มสตาร์ทนะพอชีวิตผ่านไปช่วงวัยมันก็เริ่มตัวเลขก็เริ่มขยับขึ้นมา มันก็มีภาระอะไรเยอะแยะมากมายเข้ามาเนาะ ยิ่งนักยิ่งหลานเข้าโรงเรียนก็ต้อง เลิกเรียนมาอาบน้ำเสร็จอาบน้ำเสร็จต้องมานั่งสอนการบ้านสอนการบ้านกว่าจะเสร็จเป็นชั่วโมงทำกับข้าวอีก เออทำกับข้าวให้หลานให้พ่อให้แม่ให้ พี่ให้แฟนอีก เออเนาะกว่าจะเสร็จก็พบค่ำ ค่ำปุ๊บกลับไปบ้านน้าก็ไป มีอะไรทำก็ทำดูไก่ดูเล้ากงเล้าไก่ไก่เป็นยังไงอยู่ยังไงมีงูเข้าไปไหมเมื่อคืนนี้ก็ อ่าเห็นเห็นงูตัวหนึ่งไอ้ด้วยความว่าเราไม่เคยเนาะและอีกอย่างเราก็ไม่อยากฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพราะว่า ใจบุญซะงั้นจริงๆเราก็ถือศีลไง แต่ว่างูไงเราก็เลยว่าเออท่านก็เรียกสามีมาก็ตีงูไม่ถูก ตีไม่ถูกก็ไม่เป็นไรรอบแรกผ่านไปทีนี้รอบสองจะเอาไฟไปติดให้ไก่ ติดโคมไฟให้ไก่ส่องสว่าง เห็นอีกเรียกอีกตีไม่ถูกอีกตีถูกอยู่แต่ว่าไม่ไม่ตาย แล้วแล้วบางครั้งก็ต้องยอมทำบาปนะ ก็ต้องยอมฆ่าสัตว์นะเพราะว่าถ้าไม่ฆ่าเนี่ยมันอาจจะมาทำร้ายเราได้ เพราะว่ามันเป็นเขตของคนไม่ใช่เขตป่าที่สัตว์จะมาเลื้อยคลานเล่นนะ เออบางทีมันมาทำร้ายเราทำร้ายสัตว์เลี้ยงเราอะไรเงี้ย เออจำเป็นก็ต้องฆ่าก็ต้องฆ่า เหมือนจิ้งจกเหมือนกันเยอะเกิน เยอะมาก บ้านนาเยอะมาก เยอะเต็มกำแพงข้างนอกข้างในในห้องนอนห้องน้ำมีหมดทุกส่วนของบ้าน ชักจะเริ่มไม่ไหว ก็ต้องยอม เป็นคนใจร้าย ให้อาหารกำจัดไป เมื่อเช้าตายสามตัว อาจจะกินยังไม่ครบทุกตัว คือมันเยอะเกินมันแบบแผ่ออกมา บางทีก็วิ่งตามขี้ดินเยอะแยะมากมาย ทีนี้มันมาขี้มันทำให้มันสกปรกทำให้มันแบบไม่น่าอยู่อ่ะ เราก็เลยแบบโอ้ไม่ไหวแล้วนะเธอ เธออยู่กับฉันแต่เธอไม่รักษาความสะอาด ฉันก็อยู่กับเธอไม่ได้ เราก็อยู่ร่วมโลกเดียวกันไม่ได้ ในเมื่อเธอคิดจะทำอะไรเธอก็ทำคิดจะขี้ตรงไหนก็ขี้ คิดจะไปไหนก็ไป คิดจะขึ้นบนลงล่างจะซุกที่นอนฉันเธอก็ไป เธอไม่สนใจว่าฉันจะอยู่ยังไง เธอไม่แคร์ฉันเลย เราก็อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ แล้วก็อโหสิกรรมให้ฉันด้วย เพราะว่าฉันก็ไม่อยากจะอาฆาตพยาบาทหรือว่าไม่อยากจะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรอก แต่มันทีมันก็เกินไป มันก็ต้องทำ อะไรสมควรทำก็ทำ ไม่อยากทำ จำใจต้องทำ อ่ะ ก็สวดมนต์ แผ่บุญกุศล แผ่อุทิศส่วนกุศล แผ่บุญกุศล เออ แผ่เมตตาให้ ไปตามระเบียบ อุ๊ย เราจะพูดเรื่องตัดผม แต่พูดเรื่องอื่นเยอะแยะมากมายเลย อันนี้หน้าสดมากๆ ไม่ได้ทาอะไรเลยนะ อ่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณพี่ธนทรองค์อินนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ Thank you my friend คำสมิดา ชิงกู in Korea ขอบคุณพี่เสน่ห์อิมบุนสุนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่แวะเวียนมานะคะ See you again to next class See you again to next time ขอบคุณนะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัส